ท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมที่นันแสงนาคครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตหนึ่งขอนแก่นตัวแทนคนเมือง พรรคภูมิใจไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ท่านประธานครับที่ต้องขอเวลาเนี่ย เพราะผมเป็นหนึ่งใน กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับพิจารณาร่างฉบับนี้ เตรียมข้อมูลมาเยอะมาก
เดี๋ยว
แต่เห็นว่าเวลามีน้อยก็เลยขออภิปรายสักนิดหนึ่งครับท่านประธานครับ
อยู่ก่อนกันผมอยู่
ท่านประธานครับ
ก็
รัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบเนี่ย
ท้ายแต่แล้วให้
ไม่มีมาตราไหน ที่เขียนเอาไว้ว่าห้ามแก้นะครับ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ครับสภาของเราแห่งนี้ผ่านอะไรมามามาเยอะมากครับท่านประธานครับ เรามีการนำเสนอพยายามแก้ไขมาหลายครั้ง จนสุดท้ายเกิดวิกฤต มีการชุมนุมประท้วง ของประชาชนหลากหลายกลุ่ม ท่านประธานครับ อยากให้เห็นบรรยากาศของคณะกรรมาธิการชุด ที่พิจารณารัฐธรรมนูญฉบับนี้ แก้ไขมานะครับเราทำกันอย่างสุดความสามารถพยายามประนีประนอมกันทุกฝ่าย อยากให้พวกท่านเห็นจังเลยครับ ร่างที่เราทำเสร็จมาแล้วนี่เพื่อจะเข้าสู่สภาเนี่ย วาระสองเนี่ย ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ สภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาหรือรัฐสภาของเราเนี่ย มีสมาชิกเจ็ดร้อยห้าสิบท่าน ทุกท่านล้วนมีความรู้ความสามารถ องค์กรศาลรัฐธรรมนูญ เป็นองค์กรตุลาการหนึ่ง ซึ่งผู้ที่เข้าดำรงตำแหน่งครับ บางทัดบางบางครั้งนะครับท่านประธานครับต้องผ่านความเห็นชอบของเรานะครับ มีการส่งประวัติมาให้เราสืบประวัติให้เราเห็นชอบนะครับ พูดง่ายๆก็คือ เรามีความเห็นชอบแต่งตั้ง ศาลรัฐธรรมนูญโดยอ้อม แต่สมาชิกรัฐสภามาจากประชาชนครับ ท่านประธานครับ ผมอยากเห็นบรรยากาศของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ที่จะร่างขึ้นมาใหม่เนี่ย เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่สวยงาม ผมไม่ใช้คำว่าฉบับที่ดีที่สุดนะครับแต่ผมจะใช้คำว่าเป็นฉบับที่สวยงามที่สุดเกิดจากรัฐสภาของเราสสฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและสมาชิกวุฒิสภาร่วมมือกัน กว่าจะได้วันนี้กว่าจะเรามีมติให้ตั้งสสรสองร้อยคนมาจากการเลือกตั้งของประชาชน เราโต้เถียงถกเถียงกันมาเยอะมากครับท่านประธานครับและมาถึงช่วงนี้แล้ว เราจะมอบอำนาจของเราที่ทำมาเนี่ย ไปให้คนอื่นตัดสินเนี่ยผมไม่เห็นด้วยครับท่านประธานครับ ถ้าท่านสมาชิก ทั้งสภาจำได้ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เกิดวิกฤตเกิดการชุมนุมประท้วงหน้าสภา มีการปิดล้อมสภาแห่งนี้ ต้องหนีออกทางเรือ ทางวัดจุฬามณี ผมเป็นคนหนึ่งครับที่ออกไปมีสมาชิกคอยต้อนรับ หลายพันคน เรียกเราว่าอาเฮียอาเฮีย มีเพื่อนสมาชิกผมที่เป็นชาวมุสลิมบอกว่าผมไม่ใช่อาเฮียครับผมเป็นอาบัง ครับท่านจะเห็นบรรยากาศนั้นดี คิดว่าท่านคงไม่ต้องการให้บรรยากาศนั้นกลับมาอีกนะครับ ปกติผมเป็นคนที่เรียบร้อยสุภาพนะครับแต่วันนี้ ทนไม่ไหวจริงๆครับท่านประธาน อยากให้บ้านเมืองกลับสู่สภาวะปกติ โดยให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ มาจากสสร ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน เป็นของประชาชนและเพื่อประชาชนเพราะฉะนั้นผมวิงวอนขอร้องเพื่อนสมาชิกทั้งสสสว ให้พิจารณาคัดค้านการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยครับ